ร่างกายของเรา เมื่อถูก จิต วิญญาณ จิตเจตสิกนะวิญญาณ ปรุงแต่งสังขารนะเขาเรียกสังขารเป็นเครื่องปรุงแต่ง แต่งให้ร้อนให้หนาวให้เย็น แต่คนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเขาก็ ก็รู้ว่าร้อน แต่ไม่ได้เข้าไปยึด ไปยึดว่าต้องไป ไปอยู่ในห้องแอร์ ต้อง ต้องเอาพัดลม ต้องอะไร คือร่างกายมันร้อนก็ปล่อยให้ร้อนเป็นปกติ เป็นปกติในที่นี้หมายถึง ก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจว่าร้อนมากร้อนน้อย ถามว่าเขารู้ว่าร้อนไม่ร้อน แต่เขาไม่ได้สนใจ อากาศหนาว หนาวจนนั่น เขารู้ไว้ว่าหนาวก็รู้ รู้ทุกอย่าง รู้ฝนตกรู้อากาศหนาว แต่ใจเขาไม่ได้เข้าไปยึด ไปปรุงแต่ง ไปปรุงแต่งว่า หนาวมาก หนาวน้อย หรือ เย็นมาก เย็นน้อย คือเพียงแต่รับ รับรู้เฉยๆ เขาเรียกว่าเหมือนกับ ทัพพี ไม่รู้รสแกง คนที่รู้รสแกงก็คือพ่อครัว คนที่ปรุง ดังนั้นเขาเพียงทำหน้าที่ ร่างกายของคนเราก็เหมือนกัน ก็คือทำหน้าที่ ให้มีชีวิตขึ้นมา ให้ ดำเนินชีวิต แต่เครื่องปรุงแต่ง เครื่องปรุงแต่งก็คือใจ จิตเจตสิก ของคนเราที่ปรุงแต่ง เวลามันปรุงแต่งทีเนี่ย มันตอกย้ำนะ จิตที่ เป็นกุศลก็ตอกย้ำสิ่งที่เป็นกุศล กุศล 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 ตอกย้ำอยู่อย่างนั้นนะ คือหมายถึงจิตที่เป็นบุญ จิตที่เป็นบุญเป็นกุศลก็จะตอกย้ำเรื่องบุญเรื่องกุศล จิตที่เป็นอกุศล อากาศร้อนมากๆ มันก็ มันก็ ตั้งไว้ว่าร้อน คือร้อนนิดเดียว แต่ว่ามัน มันทำว่าร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนจนทนไม่ได้ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว นั่นแหละ ก็คือมันปรุงแต่ง